วันหยุดสุดมันกับสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตแห่งใหม่ในจังหวัดชุมพร
มีตลาดธรรมชาติและกิจกรรมสนุกๆมากมาย
มาที่นี่ครบจบในที่เดียว
ที่นี่คือบ้านพรผู้สร้าง ตั้งอยู่ตำบลหงเจริญ อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร ที่เปิดให้เพื่อนๆได้เข้าชมทุกวันเลยค่ะ
แต่วันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เราจะเปิดตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้าง ตลาดที่เป็นมากกว่าตลาด
มีของกินอร่อยๆมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นของคาวหรือของหวานที่นี่ก็มีหมดเลยค่ะ วัตถุดิบหลักของอาหารในตลาดธรรมชาตินี้ ก็เป็นผักอินทรีย์ที่เราเก็บสดๆมาจากในสวนหมดเลยค่ะ อาหารทุกอย่างที่นี่ไม่ใส่ผงชูรสด้วยนะคะ
แต่การันตีความอร่อยได้เลยค่ะ
ตลาดของเราอาจจะดูธรรมดาธรรมดา แต่แฝงไปด้วยความสุขและความอบอุ่น เป็นตลาดที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติ อากาศดีและบริสุทธิ์มากๆ อาหารที่นี่อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ตลาดของเราจะทำให้เพื่อนๆได้มาเพลิดเพลินกับอาหารแสนอร่อย และได้ดื่มด่ำกับความสุขเล็กๆ ที่หาได้ยากในตอนนี้ เพื่อนๆจะได้มาใช้เวลาดีๆ ร่วมกับคนที่เรารัก ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อน เราขอบอกเลยว่าใครได้มาอุดหนุนอาหารของที่นี่
นอกจากจะได้อิ่มกายแล้วยังอิ่มใจด้วยนะคะ อุดหนุนคนละนิดคนละหน่อย ก็เปรียบเสมือนการทำบุญก้อนโต
ที่นอกจากเพื่อนๆจะได้ความอิ่มอร่อยแล้ว ยังได้ช่วยเหลือผู้คนอีกมากมายเลยค่ะ
เพื่อนๆสามารถพาครอบครัวและคนที่รักมาเที่ยวกันได้นะคะ
นอกจากโซนตลาดและโซนของกินไปแล้ว เราก็ยังมีโซนกิจกรรมสุดมัน ที่บอกเลยว่าเด็กๆจะต้องชอบกันแน่ๆ เรามีสวนน้ำธรรมชาติ ไว้คลายร้อนให้กับทุกคนด้วยค่ะ เป็นน้ำธรรมชาติที่ใสและเย็นสบายมากๆเลยค่ะ แถมยังมีสไลเดอร์สีสันสดใส ให้น้องๆ ได้ร่วมสนุกกันด้วย มีทั้งสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่เลยนะคะ
นอกจากนี้เราก็ยังมีกิจกรรมเดินชมสวนที่เปิดเป็นรอบๆให้เพื่อนๆได้เข้าไปเดินชมกันค่ะ เราจะเปิดทั้งหมด 5 รอบ
มีรอบ 11 โมง รอบบ่ายโมง รอบบ่าย 3 และรอบ 5 โมงค่ะ สามารถพาเด็กๆ มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ กับการเก็บไข่อินทรีย์สดๆ จากในฟาร์มกันได้นะคะ มีทั้งไข่ไก่ ไข่เป็ด แล้วก็ไข่นกกระทาเลยค่ะ น้องๆ สามารถเลือกเก็บไข่ฟองที่น้องๆ ถูกใจกันได้เลย พอเก็บเสร็จแล้วเราก็จะนำมาแพ็คใส่ในตะกร้าสวยๆให้ เป็นตะกร้าสานที่พวกเราในชุมชนช่วยกันสานเลยนะคะ
นอกจากกิจกรรมเดินชมสวนแล้ว เราก็ยังมีโซนกิจกรรมไว้เอาใจเด็กๆ รับรองว่าน้องๆจะต้องสนุก
กับกิจกรรมที่ไม่ว่าน้องๆจะมากี่ครั้งก็ร้องว้าว กับกิจกรรมมากมาย ที่ให้น้องๆได้เลือกทำเพียบ เจอกับฐานกิจกรรมแรกก็ต้องร้องว้าวกันเลย เป็นกิจกรรมเยี่ยมชม ให้อาหารน้องกระต่าย และอาหารที่จะนำมาให้น้องๆ กับราคาที่ย่อมเยา
ฐานกิจกรรมนี้ยังเป็นกิจกรรมที่เพิ่งเปิดใหม่ ตอนนี้ทุกคนไม่ต้องเดินไปถึงฟาร์มกระต่ายแล้วค่ะ เรายกฟาร์มกระต่ายตัวน้อยๆมาให้ทุกคนถึงที่แล้วค่ะ ไปต่อกับฐานกิจกรรมที่ 2 กับฐานกิจกรรมร้อยลูกปัดและเกี่ยวกับกิจกรรม DIY มีทั้งบีบวิปครีมบนกระจก กระปุกดินสอ และยังมีกิ๊บติดชื่อที่สามารถเอาชื่อตัวเองไปติดไว้บนกิ๊บได้ด้วยค่ะ ยังมีอีกมากมายให้น้องๆมาเลือกดูนะ แถมยังมีที่นั่งที่ตกแต่งอย่างสวยงาม ให้น้องๆได้ทำอย่างสบายใจเลย เสร็จแล้วพี่ๆก็จะแพ็คเอากลับบ้านให้น้องๆอย่างดี ไม่ต้องกลัวว่ากลับบ้านไปจะเลอะเลยค่ะ ไปกันต่อกับฐานกิจกรรมตักปลาไม้ละ10 บาท 5 ไม้แถม 1 ไม้ กิจกรรมนี้บอกเลยว่าน่าเล่นสุดๆ มีปลาหลากหลายพันธุ์ให้น้องๆได้เลือกตัก ถ้าน้องๆตักได้ก็สามารถนำไปเลี้ยงที่บ้านได้เลย ยังมีปลากัดสีสันสวยงามให้น้องๆได้เลือกเยอะเลยค่ะ ไปกันต่อกับกิจกรรมระบายสีตุ๊กตาปูนปั้น ยังมีอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเพ้นหมวก เพ้นกระเป๋า ปั้นดินเบา ต่อจิ๊กซอว์ 3D และยังมีสีให้น้องๆได้เลือกหลากหลายสี อุปกรณ์พร้อมที่นั่งสบายบรรยากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ แล้วที่ว้าวที่สุดคือ พอระบายสีเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ตุ๊กตาที่มีชิ้นเดียวบนโลก เก็บไว้เองก็เลิศจะเก็บไว้เป็นของขวัญเก๋ๆก็บอกเลยว่า มาที่นี่ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ดูผลงานของน้องๆสิคะทุกคน เป็นยังไงบ้าง สวยไหมเอ่ย หิวกันแล้วใช่ไหมล่ะ ไปต่อกันที่ครัวจิ๋วกันต่อ ที่นี่เขามีเมนูให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นของคาวหรือของหวาน มีหลายเมนูที่อยากจะแนะนำเลยค่ะทุกคน อย่างเมนูข้าวผัดไข่ทรงเครื่อง ผัดกะเพรา แต่งหน้าคัพเค้ก และเมนูที่อยากจะแนะนำที่สุดเลย นั่นก็คือเมนูสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศค่ะ ที่นี่เขาสามารถทำได้จริง กินได้จริงเลยนะคะ ใครที่อยากกินรสมือของตัวเอง ลองมาทำกันได้นะคะ กิจกรรมนี้ผ่านตาไปไม่ได้เลยจริงๆ เพราะเป็นกิจกรรมที่อยากจะนำเสนอสุดๆเลยค่ะ เป็นกิจกรรมวาดภาพเหมือนสไตล์อนิเมะที่วาดภาพได้เหมือนจริงสุดๆเลยค่ะ สามารถหารูปที่ตัวเองชอบ หรือให้พี่เขาถ่ายรูปให้เหมือนต้นคลิปก็ได้นะ จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกในวันที่เรายังเด็ก หรือจะเก็บไว้ให้คนที่พิเศษในวันที่เราโตขึ้น มันก็ยังอบอุ่นหัวใจในทุกครั้งที่มองเห็น เพราะภาพสวยๆไม่ได้มีไว้แค่โชว์ แต่มีไว้เก็บภาพความทรงจำดีๆ และอยู่กับเราตลอดไป อยากให้รูปความทรงจำของคุณอยู่ในงานศิลปะนี้ ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆใช่ไหมคะ มาค่ะมาที่นี่เรายินดีต้อนรับทุกคนเสมอ ไปกันต่อกับฐานกิจกรรมป้อนนมและให้อาหารน้องแพะ ฐานนี้น้องๆจะได้สัมผัสน้องแพะตัวเป็นๆ อยากจะบอกว่าน้องแพะที่นี่เชื่องมากๆเลยค่ะ มือหยิบขวดนม น้องๆก็วิ่งเข้ามาหากันแล้ว ไม่ใช่แค่น้องแพะได้กินนม แต่เป็นเราที่ได้ความสุขเล็กๆกลับไปเต็มๆเลยค่ะ ไม่อยากจะเมาส์แต่บางคนเนี่ยไม่อยากจะป้อน แต่อยากหิ้วกลับบ้านทั้งตัวเลย ใครที่ยังไม่เคยป้อนนมน้องแพะต้องลองแล้วนะคะ ป้อนนมน้องแพะเสร็จแล้ว เราไปดูกันที่ฐานกิจกรรมสุดท้าย เป็นฐานกิจกรรมยิงปืนประลองความแม่น ใครว่าตัวเองยิงแม่น มารวมตัวกันตรงนี้ได้เลย เล็งให้ตรง ยิงให้โดน แค่นี้น้องๆก็จะได้ลูกกระสุนเพิ่ม คนละ 2 เม็ดแล้วค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เรารอต้อนรับทุกคนเสมอค่ะ แล้วสำหรับคนที่ถามว่าเข้ามาทางไหน เข้ามาทางซอยเนิน 491 เลี้ยวเข้ามาซอยข้างสนามโรงเรียน จะมีป้ายบอกทางพรผู้สร้าง หรือยิง GPS เข้ามาก็ได้ค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย